ไม่เป็นไรค่ะ
เหรอ น้องบอกเหรอ
Record ค่ะ เทป
เฟ้ยบอกว่าเฟ้ยได้47 คะแนนเฟ้ยเสียใจ
5 4 3
หนุ่มคนต่อไปนี้ไม่ได้ชอบร้องเพลงเพียงอีย่างเดียวเขาชอบวาดรูปอีกด้วย
มาก แต่เฟ้ยก็จะมาทุกป แต่พูดแบบง่วงนอนอะ
ขอต้อนรับน้องภูผาค่ะ สวัสดีครับภูผาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูผา ชื่อเล่นชื่อภูผา
อายุ
อายุ7 ขวบ วันนี้จะมาร้องเพลงไม่แข่งยิ่งแพ้กับรักเธอ24 ชั่วโมง
สองเพลงเลยใช่ไหมลูกสองเพลงเลยใช่ไหมครับพร้อมไหมครับ สู้ไหมครับ
อ๋อ
สู้นะครับ ดนตรีมาเลย
alert ตลอดเวลา พี่ออยไม่ใส่บอยเหรอ
กระดาษนะเพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดาย อยากเก็บมันไว้ อยากเก็บมันไว้ เพื่อไปเจอใครที่แพ้ ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแพ้ไม่มีวันรู้เลย ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ขอไม่เก็บหัวใจให้คนนั้น รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายก็เย็นด้วย I love you ไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะมองอะไรยังไงก็เจอหัวใจก็ได้เธอดี ไม่เชิญเข้ามานั่งกับเธอนั้นได้ใจ บอกต่อความแข่งและฉันมีเจ้าของก็คือเธอรักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายก็เย็นด้วย I love you ไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะมองอะไรยังไงก็เจอหัวใจก็ได้เธอดี ไม่เธอเข้ามานั่งกับเธอนั้นในใจ บอกให้ต่อความแข่งและฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
ยอดมากเลยค่ะภูผาครับภูผาเก่งมาก เขาบอกว่านอกจากร้องเพลงแล้วเนี่ยภูผาชอบวาดรูป ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับอีกอันหนึ่งที่ภูผาอยากเป็นก็คือ ในอนาคตคืออยากเป็นวิศวกรป่ะลูกหรืออะไรนะสถาปนิก
สถาปนิก
สถาปนิกหนูรู้ไหมว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างลูก
ออกแบบ
ออกแบบเหรอลูกออกแบบอะไรมั่ง
ของเล่น
ได้เลยจะออกแบบของเล่นให้ใครเล่นก่อนคนแรก
ไม่รู้
ให้ตัวเองเล่นก่อนก็ได้โอเคเปล่า โอเคเปล่า ภูผารู้ไหมว่ามีคนเชียร์ภูผาตั้ง62คะแนนแน่ โอเคไหม โอเคขอเสียงปรบมือให้กับภูผาหน่อยค่ะ ครูใหญ่คะ
ให้รางวัล
ต้องมีรางวัลจากครูใหญ่แล้วล่ะค่ะเชิญค่ะ
เอาเก็บไปแขวน่ที่บ้านเลยนะลูกนะเอาไว้โชว์เลยเพื่อนๆมาชี้เขาดูเลยนี่
นี
ผาไปออกรายการ The Trainer มาได้นี่มาด้วยเธอมีหรือเปล่าเพื่อนมีหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วต้องซ้อมต่อไปนะลูกนะ ซ้อมทุกวันเลยได้ไหม ร้องเพลงให้คุณพ่อคุณแม่ฟังทุกวัน แล้วปีหน้ามาร้องให้ผู้ใหญ่ฟังใหม่
นะ เนาะ
โอเคครับผม
มีของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนี่ก่อนที่จะออกแบบของเล่นให้ตัวเองเล่นของคนอื่นก่อนเลยลูก
ช่วยกันดู ได้ไหม
นี่เอาคุณตาคุณยายเอาน้องมาเสิร์ฟคุณพ่อรับน้องหน่อยค่ะรับน้องหน่อย
ช่วยประคองช่วยประคอง มาโลกมา
แฟนอบต ไอ้ยาเก่งมากลูกนี่ไปเลยไปสเก็ตบอร์ดได้เลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บอยไงเขาบอกเขาติดต่อ
โอเคค่ะคนต่อไป